สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจทุกท่านครับ วันนี้ผมมี อะไรก็ไม่รู้อยู่ในถุง นะครับ ของแฟนเพจจากยะลา เขาใส่มาแบบนี้เลย
เอามาเมื่อไหร่คะเนี่ย
อันนี้ตั้งแต่เดือนที่แล้ว นะครับ
ดองน้ำมันยางโอเค
น่าจะ โอ้สองชั้น แล้วก็สามชั้น โค้ ว้าว โค้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตเช็ด เช็คคราบสนิมออกก่อนนะครับ นี่คือสนิมทั้งนั้นเลย เรายังไม่ได้เคลียร์ปืนนะครับ แต่ขออนุญาต
หลักการเช็ดปืนเบื้องต้นว่ามันปลอดภัยหรือเปล่า มันมีขั้นตอนยังไงอะ ว่ามันปลอดภัยไหมอะค่ะ
มันง่ายจนตอบยาก
จริงดิหนูไม่รู้ไง
ก็
มันอาจจะมีคนไม่รู้เหมือนหนู
เธอแกล้งไม่รู้
ฮะ
โพสเธอแกล้งไม่รู้ เธอต้องการแค่คำถาม
ไม่เอาเช็คยังไงอะแต่จริงๆหนูไม่รู้จริงๆเนี่ย เรารู้ได้ไงว่ามันมีกระ อยู่ในรังเพลิงไหม สมมติว่ามันมีอ่ะไอ้นี่เสียบอยู่อย่างเงี้ย
ไม่มีไง
อ๋อมันไม่มี
มันไม่มี
ก็ต้องเช็คเบื้องต้นก่อนอยู่ดีนี่ถูกไหม
นะครับ วิธีการเช็คนะครับ นี่ข้างในเป็นสนิมทั้งนั้นเลยนะ วิธีการเช็คนะครับ ก็คือเช็ค ตัวแมกกาซีนก่อน นะครับ เช็คแมกกาซีนแล้วก็ ดูสไลด์ นะครับ ดูสไลด์ แล้วดึง นะครับ ถ้ามันดึงได้ก็ดึงนะครับ ดึง ดึงหลายๆครั้งนะครับ ดึงให้รู้ว่า ไม่มีอะไรดีดออกมานะครับ เห็นได้จากในรังเพลิงว่าไม่มีอะไร
อ่าถ้ามันมีมันต้องดีดออก
ใช่นะครับ หลังจากนั้นก็หันไปทิศทางที่ปลอดภัยแล้วก็ ค้างเลื่อน นะครับ ค้างเลื่อน
อืม
แขวนไว้แบบนี้ นะครับ ก็ดู ถ้าถ้าในที่มืดหน่อยเราไม่เห็นก็เอานิ้วแหย่เข้าไปนะครับ เอานิ้วแหย่ก็ห่างๆไอ้ตัวนี้ไว้หน่อยนะครับ เผื่อว่ามันดีดกลับ เดี๋ยวนิ้วจะ เป็นแผล นะครับ อย่างตัวนี้ก็ปลอดภัย นะครับ เดี๋ยวเรามา ขออนุญาตถอดดู ดูจากระบบภายนอกก่อนนะครับ กลไกการทำงาน มันเขียนตีว่าโค M หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง ผมนี่งงมากเลย
คือคือถ้ามันมีเอ หนึ่ง มันต้องหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งใช่ไหมคะ
หนึ่งเก้า ไม่ไม่มันมีตัว หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง ด้วยแต่ ช่างเถอะครับ เดี๋ยวผมดู ขออนุญาตดูทะเบียนที่เขาส่งมาให้ก่อน นะครับ ว่าถูกต้องตรงกัน เดี๋ยวขออนุญาต ปิด นะครับ ปิดชื่อปิดอะไรสักแป๊บนึงนะครับ โอเค ทุกอย่างตรงนะฮะ นะครับ ทางทะเบียน น่าจะไปโดนน้ำยาอะไรมา มันลอกนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะทดสอบระบบก่อนที่จะรื้อนะครับ แล้วก็ ลั่นไกดูหนึ่งครั้ง เข้าเซฟได้ นะครับ ทำงานได้ระบบภายนอก อ้าว เราไม่ได้จับหลังอ่อน นะครับ ไม่ได้จับหลังอ่อนแต่มันลั่นไกได้ นี่ นะครับ ตัวนี้แสดงว่า safety safety หลังอ่อน นะครับ safety หลังอ่อนเสีย นะครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตจดใส่กระดาษนิดนึง เดี๋ยวกดพาร์ทไว้ก่อนนะครับ เข้า safe ได้ ปลด safe ลั่นไกได้ ไม่กำหลังอ่อนลั่นไกได้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดู กลไกภายในกันก่อนนะครับ วิธีการถอดตัวนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับ เราก็ต้อง ดึงมาอีกทีหนึ่ง ว่า เนื่องจากว่ามันเป็นไกด์หลอดยาวนะครับ ตันไม่มีหก หกเหลี่ยม วิธีการถอดมันก็จะ ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาหน่อย ลองใช้ตัวนี้ดูว่า เอานกลงก่อนนะครับ มันจะหมุนได้ไหม เนี่ยเบ้ามันไม่รับกันนะครับ พอเบ้ามันไม่รับกันเราก็ต้องกด เนี่ย อืม แล้วก็ค่อยปล่อยนะครับ เดี๋ยวมันดีดเข้าตา วิธีการถอดตัวนี้ ง่ายๆนะครับ ใส่แว่นตาด้วย นะครับ ดึงมาล่องบากแรก แล้วก็กด ยกขึ้นมานะครับ แล้วก็ดันไปข้างหน้า โอ้โห
Buffer เหรอคะ
น่าจะเป็น buffer นะครับ ถ้าเป็นไกด์หลอดยาวเนี่ย เราต้องถอดแหนบ สปริงออกจากด้านหน้านะครับ แม้มันจะถอดไม่ออก buffer ละลายแล้วนะครับ เป็นผงเลย นะครับ แล้วเราก็หมุน bushing ออก นะครับ แล้วก็ยก ลำกล้องออกจากด้านหน้า เรามาเช็คอีกทีหนึ่ง นะครับ ตรงเตงสลักตรงเตงหลุดออกมาได้ ตัวตรงเตงหลุดได้ นะครับ โอ้ เศษ buffer นั้นเลย นะครับ หลังจากนั้นเนื่องจากว่าเป็นซีรีส์ เจ็ดสิบ เราก็จะเอา เข็มแทงชนวนออกมาก่อนนะครับ อืม แป้น เข็ม ขาวโบ๊ะ สปริง โอ้สปริงสั้นมากนะครับ เหมือนมีร่องรอยการตัดด้วย นะครับ ตัดให้สั้นลง ไล่เบามาอีกแล้วนะครับ สลัก ยึด อ่าเดี๋ยววางไว้ก่อนเราค่อยออกนะครับมาเล่นตัวนี้ก่อน นะครับตัวนี้ก็คือ ไขควง ประแจปาก ปากอะไรนะเขาเรียก หกเหลี่ยมโอ้โหหวานเจี๊ยบ หกเหลี่ยมนี่บางทีมัน ไม่ใช่ลงกันได้ทุกตัวนะฮะ ต้องหากันอีก
เขาให้อันนั้นมาไม่ใช่เหรอคะ
เออใช่ โอ้นี่ประโยชน์มากเลยพจน์
อย่าเนี่ยพี่จาไม่สังเกต
ไม่สังเกตสังเกตมันหล่นออกจากไม่ให้ความสำคัญมันเท่าไหร่
อืม
บิดทีเดียวหลุดแล้ว นะครับหกเหลี่ยม
นี่ถอดง่ายดีนะคะ
เรามาดูภายในกันเขาชโลมน้ำมันไว้ เขาเลี้ยงน้ำมันไว้น่าจะเป็นเศรษฐีบ่อน้ำมัน ใส่ถุงมาสามชั้นเลย
ก็ดีนะหนูว่า อย่างไรก็
นี่ตาไก่หลุดออกมาแล้วนะฮะ
สนิมไม่เพิ่มขึ้น
แต่ตาไก่หลุดออกมาแล้วด้วย นั่นไง อ๋อแต่ไม่มีตาไก่ เอามันยังไง เอา เหมือนโดนตัด อือหือ บันเทิงเลยครับเนี่ยต้องซ่อม
ไอ้ที่เห็นเราคือสนิมจากตรงนี้แน่เลยนะคะ
สนิมนะครับสนิม
เนี่ยนี่มันแปลกอะปะขออนุญาตฟังหน่อยนะ นี่คืออะไรเนี่ย
อืม ไม่เอา นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อันดับแรกเราจะถอด ใบเซฟออกก่อนนะครับ ความเป็นแหนบยังมีอยู่ ดีดออกมาเลย แล้วก็เอานกลงนะครับแล้วเราค่อยมาเคาะ สลักล็อก นะครับ แล้วเราก็กดนกอีกทีหนึ่ง จริงๆแล้วมันจะต้องไหลแต่ตัวนี้ไม่ไหล พอไม่ไหลแสดงว่าข้างในนี่ สนิมน่าจะ พอควร นั่น เราจะออกยังไง นะครับเดี๋ยว ทางลัดอีกแล้ว นี่ ออกด้านหน้าไม่ได้ก็ออก ด้านข้างให้มันจบๆไป โอ้โห แข็งปักเลย อืม นะครับเดี๋ยวเราค่อยๆ ค่อยๆงัดนะครับงัดเบาๆ ก็สงสัยอยู่ว่าทำไมมันถึงไม่ออก อย่างที่ผมคิดไว้เลย
สปริงมันออกมาข้างนอกแล้ว
มันมีอะไหล่ บางชิ้นหายไป นะครับ โดน โดนตัด ไล่เบานะครับตัดปลายอีกด้านหนึ่ง นะครับ ชิ้นที่หายไปที่ผมว่า อันนี้สนิม ที่ผมว่าก็คือสลักตัวนี้ครับ สลักเล็กๆที่มันไว้ ไว้กั้นไอ้ชุดนี้ครับจริงๆมันต้องอยู่ลึกเข้าไปข้างในแต่สลักตัวนี้ไม่มี นะครับ
จดแล้ว
อ่า อือหือ น่าจะเป็นปืนที่จมน้ำนะครับเมื่อ เมื่อเมื่อเมื่อต้นปี นะครับทราบข่าวว่าเป็นปืนจมน้ำ มันดื้อ มันดื้อต้องใช้แรง อืม ทำไมมันฝืด มันฟิตอย่างนี้ สงสัยไม่ผ่านการใช้งาน
อืม
มันสลักกลึง นะครับ ไม่ใช่ของเดิมๆ แต่ไม่ต้องห่วงครับ อย่าได้กังวล เรื่องกังวลไปเป็นเรื่องของจ่า
อ๋อมันล็อกอันนั้น
อืม
แต่หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งบางรุ่นไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมคะหรือว่าแบบนี้เหมือนกัน
เป็นบางยี่ห้อ สงสัยได้ครับ มันเป็นบางยี่ห้อ เดี๋ยวเราไกลออก โดน ตัดมาทั้งนั้นเลย พวกแหนบพวกสปริงนี่ ชายไม่เข้าใจ ไอ้ยะ โอเคนะครับมันหมดประมาณนี้นะครับมือผม ก็ข้างในก็จะ ประมาณนี้แผ่นกล้องมา ใกล้ๆนะครับก็จะเป็นสนิม ทุกตรงเลยนะฮะ ลึกไปถึงข้างในโดยเฉพาะ ข้างในพวกนี้ครับนี่ สนิมเกาะกินลึกเลยนะฮะ โอเควันนี้ก็คลิปนี้เราไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว คืบหน้ายังไงเดี๋ยวเรามาแจ้งกันอีกทีหนึ่ง